อ๋อจริงๆแล้วก็ทำงานร่วมกันตลอดครับก็ก็ล่าสุดที่เห็นก็เป็น เอ เอส เนาะครับที่ถ่ายด้วยกันครับผม
เออ
ผมหยอกล้อเล่นกันทั้งวันเลยครับว่าจะถ่ายไปก็เล่นกันไปเพราะว่าส่วนมากจะถ่ายกับพี่นุ้ยก็เล่นกันตลอดเลยครับไม่มีปัญหาอะไร
เออ
คือก็ไม่ค่อยได้พูดถึงกันครับก็พูดถึงกันตลกเฮฮามากมากกว่าครับ
เออ
อ๋อก็ คงคงคงไม่ใช่หรอกครับก็ก็ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาครับ
แล้วแล้ว
ราบรื่นมากครับเพราะว่าพี่นุ้ยเองเนี่ยตลกมากเขาเป็นคนที่แบบเฮฮาตลกอยู่แล้วไงครับแล้วก็พอพอเล่นกันก็สนุกดีครับ
แต่ แต่จากสัมภาษณ์พี่นุ้ยพี่นุ้ยเขาไม่ได้บอกว่าเราขอโทษหรือไม่ขอโทษเราได้ขอโทษสิ่งที่ผ่านมากับพี่นุ้ยหรือเปล่า
ก็จริงๆแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วครับ ใช่ครับแต่พูดคุยกันแบบว่าปกติมากๆครับ
เห็นว่าเหมือนแบบวันนั้นพี่ดูได้เจอแฟนคลับด้วยบอกว่าแฟนคลับเราก็เป็นกันเองกับพี่เขา
ครับก็จริงๆแล้วคงไม่มีอะไรหรอกครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าอ่ามันเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าครับ
ตอนนี้ก็คือร่วมงานกันได้ปกติไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
โอ้ยดีครับร่วมงานกันแบบสนุกเลย
ขอถามถึงเรื่องหนังบ้างครับหนังตอนนี้เห็นว่าไม่ไม่เป็นผลอย่างที่คาดหวังเอาไว้ขาดทุนเหมือนกัน
ไม่อ่ะจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้เลยครับ
อืม
ใช่ก็จริงๆแล้วก็เป็นคือผมว่าสิ่งที่ผมทำก็เป็นอะไรที่ที่เต็มที่แล้วณตอนนั้นนะครับก็เมื่อสองสามปีที่แล้วที่ผมถ่าย
ครับ สิบล้าน
โอ้ย ผมไม่ถึงแล้วครับ
แล้วยิ่งแบบนี้ตัวเราเองเสีย self ไหมคะ
ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกด้วย
ก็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 ไม่หรอกครับผมก็อยากให้ดูว่าอ่าอยากให้ดูเรื่องของการพัฒนาผลงานไปด้วยว่าต่อไปจะเป็นยังไง
เออ
ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับก็เดี๋ยวรอดูดูหนังเรื่องเรื่องต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงอ่า
แสดง
ก็ผมว่าอ่าผมว่าน่าจะเป็นก็อยากให้ดูผลงานเรื่องต่อไปมากกว่าครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าผมรู้ว่า มันเต็มที่แล้วจริงๆครับเต็มที่แล้วณณตอนสองสามปีแล้ว โอ้ยผมว่าเรื่องนี้ต้องติดตามชมครับเพราะว่าสนุกแน่นอนไทม์ไลน์ไทม์ไลน์
เหมือนเราเป็นพระเอกหนังเรื่องแรก
ครับ
เหมือนเราเป็นพระเอกหนัง
หนังเรื่องแรกของเรา
ใช่ใช่ครับใช่
จะบั่นทอนในการทำงานของเราไหมมันแป้งไป
เออ
ไม่ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เล่นหนังเล่นละเล่นหนังมันไม่เปรี้ยงเท่าเล่นละครหรือเปล่าคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้ครับว่าจะเป็นยังไง
เออขอถาม
ครับ
ขอถามถึงภาพหลุดบ้างตอนนี้มีภาพหลุดที่เราคุยแบบสกาย เฟซไทม์ กับสาวๆอีกแล้ว
คง อ่าก็ได้เห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้วครับเห็นภาพแล้ว
เออเป็นใครครับอะไรยังไง
ใครเป็นใครยังไงคะ
คงคงไม่ใช่ของจริงหรอกมั้งครับเพราะว่ารูปผมก็ถ่ายลงอินสตาแกรมอยู่แล้วรูปนั้นก็ถ่ายลงทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออในความคิดเราว่าเป็นรูปตัดต่อใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าผมถ่ายรูปลงทวิตเตอร์อินสตาแกรมตลอดครับ
อืม
เคยคิดไหมว่าทำแบบ
FaceTime เรามี FaceTime ไปกับเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับเพราะว่าไปถ่ายละครก็สัญญาณเน็ตไม่ดีด้วย
เออ
ก็ไปตามป่าตามเขาด้วยก็เยอะเหมือนกันครับ
เหมือนช่วงนี้เราโดน
ครับ
คิดว่าจะเป็นรูปเก่า
โอ้ยก็ไม่มีครับเพราะว่าจริงๆผมจำได้ว่าถ้าไปเปิดดูทวิตเตอร์เนี่ยเป็นรูปที่ผมถ่ายเดี่ยวไว้แน่นอน
ช่วงนี้เรามีแบบโดนตัดต่อบ่อย ตอนแรกก็เป็นหน้าตอนนี้ก็มาเป็นข่าว
เออ
เรียกไหมเออที่แบบคนเริ่มแบบไม่เกลียดของเราด้วยอะไรด้วย
ก็จริงๆแล้วก็คงไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่เท่าไหร่หรอกครับก็เป็นภาพตัดต่อก็เป็นเรื่องจริงอยู่แล้วก็เลยผมผมก็เลยไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่าก็ก็มันเป็นแค่ภาพตัดต่อจริงๆครับ
เออ
มันจะเป็นการแกล้งเรา
ก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอยู่แล้วครับก็อยากจะให้ดูเรื่องที่ผลงานมากกว่าว่าเรื่องเรื่องต่อไปผมจะทำได้ดีขึ้นหรือว่าคุณภาพมันแย่ลง
เออ เออ